เดรัจฉานฟีล์ม 2020 เต็มใจเสนอ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาเที่ยวสวนส้มโอกันมา สวนนี้พอดีเผอิญผ่านพี่น้อง ส้มโอก็ดกพอสมควร ตรงงุ่นลูกตรงนี้ลูก <laughs> ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ก็เนี้ย ปีแล้วมันดกกว่าปีนี้แต่ปีนี้มันดกเท่านี้ ก็เป็นอันว่าสรุปว่าดกนะครับ <laughs> เอาตามนี้นะครับพี่น้องครับก็ดูกันไปตามนี้นะครับ วันนี้มาเที่ยวสวนกันมาพี่น้อง เราไม่ต้องไปเครียดอะไรมาก อยู่กับผมสบายๆแม่ <laughs> จังหวัดนครปฐมนี่ เขามีคำขวัญด้วยว่า ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวยใช่ไหมพี่น้องแต่ก่อนๆเราเคยได้ยินแบบนี้คำขวัญประจำจังหวัดเขา แต่ว่าแถวบ้านผมนี่เขามีสุภาษิตว่าส้มโอขาว ลูกสาวสวยอมวยอึม <laughs> เป็นสุภาษิตที่ผมคิดเมื่อกี้นะพี่น้อง เรารู้กันแต่ในหมู่นะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาไปเผยแพร่ที่อื่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวโลกนินทา <laughs> ตามนี้นะครับพี่น้อง <laughs> ต่อไปจะเป็นงานเป็นการหมดแล้วนะครับ <laughs> เราจะดูกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องต่อไปนี้เป็นงานเป็นการสักหน่อย เป็นเดี๋ยวจะว่าผมไม่เป็นสับปะรด <laughs> ส้มโอนี่มันก็มีอยู่หลายพันนะครับพี่น้อง ส้มโอดังๆอันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรครับเนี่ย ลูกก็ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ แต่ทิมดังๆเราจะมีส้มโอทองดีนะพี่น้องเนาะ ส้มโอทองดีแล้วก็ส้มโอท่าคอยไอ้ส้มโอทองดีปลูกที่ไหนไม่รู้ตรงนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรไม่รู้ลูกโตๆนั้นเนี่ยพี่น้องแต่ส้มโอทองดีนี่ปลูกที่ไหนไม่รู้นะครับแต่ส้มโอท่าคอยนี่ผมรู้ว่าอยู่ เป็นอะไรนะ แหม ติดอยู่แค่นี้ อยู่ที่ พิจิตรแหมติดอยู่แค่นี้นึกไม่ออกโทษทีครับพี่น้องสมองช้าไป2 ขีด <laughs> เป็นงานเป็นการมันกว่าอย่างนี้ทุกทีเนี่ยสมองไม่ต้องเดี๋ยวดูเนี่ยผิดพลาดเนี่ย ทิวทัศน์แถวนี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับพี่น้อง มีต้นส้มโอ ที่ออกลูกบ้าง ถึงแม้จะไม่ดก เราก็พอรู้ว่าเป็นส้มโอนะครับพี่น้อง ดูที่เนี่ยไหมต้นสวยงาม ลูกก็พอมีบ้างให้เราได้เห็นนะครับพี่น้องว่าลูกมันประมาณนี้นะครับ เห็นแล้วมาบักส้มโอ <laughs> บักส้มโอนะพี่น้อง ไม่ใช่บักแตงโม จังหวัดจันทร์บ้านผมส่วนใหญ่ก็จะปลูกผลไม้อะพี่น้อง ตรงนี้ปลูกส้มโอ แต่ว่าตรงอื่นๆนี่ก็สวนเงาะสวนทุเรียนนะครับ ส้มโอก็ลูกประมาณนี้พี่น้อง เท่าที่เห็นนะ เห็นไหมครับ ก็พอได้นะครับ ส้มโอเนี่ยรูปพรรณสัณฐาน มันก็จะใหญ่โตกว่าส้มเขียวหวานหรือลูกมะนาวนะครับพี่น้อง <laughs> โปรดทราบ เห็นลูกใหญ่ๆ คือลูกส้มโอนะครับพี่น้องเนี่ย สองลูกเนี่ย เนี่ยลูกส้มโอจะประมาณนี้ แต่ส้มมะปี๊ด ส้มเขียวหวานมันจะเล็กกว่านี้พี่น้อง นี่เห็นไหม เขาหล่นเกลื่อนกลาดเลยนี่ ที่มันหล่นเพราะมวลมันจู้พี่น้อง มวลมันจู้ มวลมันจู้ อันนี้ข้างบนนี่มวลไม่จู้ มันก็ยังอยู่ได้ พี่น้องก็ไม่เข้าใจมวลจู้เป็นไง <laughs> อธิบายให้ฟังหน่อย <laughs> เรื่องมวลจู้นี่ มวลนะรูปพรรณสัณฐานมันก็ผีเสื้อ หากินตอนกลางคืนนะพี่น้อง เป็นผีเสื้อชนิดหนึ่งเนี่ย ผีเสื้อชนิดนี้เขาเรียกว่ามวล ที่มันเที่ยวหากินตอนกลางคืน เที่ยวดูดกินน้ำเลี้ยงของผลไม้อะพี่น้อง ดูดตัวนี้โดนปากมวลดูด เขาเรียกว่ามวลจู้ แล้วมันก็เสียหายทีนี้ เมื่อผลไม้ถูกมวลดูด ก็เกิดอาการเน่าใช่ไหมพี่น้อง ไปๆ ก็เกิดอาการเน่า แล้วเกิดหล่นลงมาเนี่ย เขาเรียกว่ามันเสียหายลักษณะเนี่ย เนี่ยตรงนี้ต้นทุเรียนก็มีเนี่ยพี่น้องนี่ นี่คือต้นทุเรียนก็มี เขาก็ปลูกเหมือนกันนะครับนี่ ประเทศไทยเนาะ ปลูกอะไรลงไปก็ได้กิน เนี่ย มาดูต้นนี้กันต่อเนี่ย ต้นส้มโอนี่ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง อย่าไปเครียดอะไร <laughs> ลูกที่ก็ดูต้นส้มโอเนี่ยไปเรื่องอื่นสมมติเลยพี่น้องเนาะ เนี่ยก็เดี๋ยวต้นส้มโอก็รูปพรรณสัณฐานประมาณนี้นะครับพี่น้อง มีลูกก็ประมาณนี้ ก็เนี่ยก็พี่น้องก็ไม่ต้องไปคิดอะไรครับ อยู่กับผม <laughs> คาดว่าไม่ได้สาระอะไรมันก็ยังเพลิดเพลินนะพี่น้องเนาะ ว่ากันง่ายๆ อะแม่ ก็เราจะดูไอ้นี่จอๆ ไปอย่างเดียวก็ไม่ได้ ก็ต้องเรื่องนู่นเรื่องนี่บ้างนี่มา เอาให้ดูนี่ ไอ้สองลูกนี่ สองลูกนี่สวยครับนี่ สองลูกนี่สวยมากๆ เลย สวย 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 โอ้ สองลูกนี่ พี่น้องไม่ต้องห่วงอะ ส้มโอนะครับ ไม่ใช่อย่างอื่น <laughs> เอา ก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ดูกันไปประมาณนี้นะครับ บางทีมันจะนอกเรื่องไปบ้างอะไรก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้อง <laughs> เป็นสาระบ้างก็ได้สาระบ้าง ไม่ได้บ้างก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับพี่น้อง วันนี้เอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีก่อนละจ้า